คุณผู้ชมคะ และตอนนี้แพมก็ได้มาอยู่ที่ food court ค่ะ ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ตั้งอยู่ที่ชั้น 18 ของตึกใบหยกค่ะ ที่นี่นะคะมีผลไม้หลากหลายชนิดตามฤดูกาล และที่นี่ก็ยังมีของหวานที่ทำมาจากผลไม้หน้าตาน่าทานมากมายอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ได้ยินแบบนี้แล้วเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปพิสูจน์แล้วล่ะค่ะ ตามเลย
เพียงแวบแรกที่เดินเข้ามาในร้าน คุณผู้ชมก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศสวนผลไม้จริงๆค่ะ เพราะว่าที่นี่ตกแต่งด้วยการนำต้นไม้สีเขียวมาวางไว้ในร้านอย่างลงตัว ส่วนผลไม้ก็ได้จัดวางไว้อย่างสวยงาม หันไปทางไหนก็เจอแต่ผลไม้และผลไม้ คนที่ชื่นชอบทานผลไม้ รับรองว่าจะต้องฟินจนไม่อยากกลับบ้านแน่นอน
โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ผลไม้แล้วก็ขนมหวานหน้าตาน่าทานมากมายอยู่ตรงหน้าแพมแล้วค่ะ เชื่อว่าใครนะคะที่ชื่นชอบการทานผลไม้เนี่ยจะต้องถูกใจกับบุฟเฟ่ต์ผลไม้ที่นี่แน่นอนค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ รสชาติผลไม้ของที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าอร่อยหวานมากๆ แตงโมผลไม้รวมค่ะ น่าทานมากๆ
คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าการทานผลไม้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด นั้นควรทานเวลาใด วิธีการทานผลไม้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด คือการทานผลไม้ขณะที่ท้องว่างค่ะ ไม่ควรทานผลไม้พร้อมกับอาหารหรือหลังอาหาร ถ้าหากทานผลไม้แล้วอยากจะทานอาหารอื่นๆ ก็ควรรอเวลาอย่างน้อย 20-30 นาทีค่ะ เพื่อให้ผลไม้ที่ทานเข้าไปตกสู่ลำไส้เล็ก เพราะว่าร่างกายจะสามารถดูดซึมสารอาหารจากผลไม้เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่ ส่วนเหตุผลที่ห้ามทานผลไม้หลังอาหารนั้น ก็เพราะว่าเมื่ออาหารตกถึงกระเพาะจะใช้เวลาย่อยประมาณ 4 ชั่วโมง หากทานผลไม้ตามลงไป แทนที่วิตามินสารอาหารต่างๆ จะผ่านไปยังลำไส้เล็กได้เลย ก็จะต้องถูกขัดขวางจากอาหารที่รอการย่อย ระหว่างนี้ทั้งอาหารและผลไม้ที่ผสมกันในกระเพาะอาจทำให้เกิดการหมักบูด เกิดเป็นแก๊ส ซึ่งมีผลให้เกิดอาการแน่นจุกหรือไม่สบายท้องได้ค่ะ